สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาอยู่กับสองน้องสุดาสาลาอยู่นั่นเนาะมนีมน,น้องสุดาจิตปีมะปีสิมูโลงหน้าพี่น้องลงงหาว่าวิดเป็นนักไทยหน้าไปแต่สาวพี่น้องนี่ปีสิมูเนาะจะบอกก็อะไรนี่แหละเฮ็ดเป็นตอนมั่นพี่น้องกินเนี่ยเจ๊นน สีมูกัไม่ใหม่นี่สีสีมูครับน,น,นี่นี่กบม่วงซุกพี่น้อกรสันกละสาพวกม่วงยัดบก นี่พี่หน่อกระสิเป็นเขาสิจ,จุกเอาเขามาล่วงมาณะอายเพื่นเนาะเพื่นไปแต้แต่สาวแหละแต่ว่าคอยเห็ดกินทาพกันแล้วก็ล่วงเข้าไปตีรูกทงค่ะหอดหอดเดียาเอาอ,อเอเอ ก็โอเคพี่น้องนี่การสีเรียบร้อยนี่ก็สีเป็นสีอมูนี่กับสีแจวพี่น้องนี่ยอารมณ์ใหม่ไปว่าวิ่นพี่น้องให้ว่าวินกินมันลงไปนี่ยนี่เป็นเขาช่องยางพี่น้องเอาอย่าใครออกไหมอาร์ไวเออก็โอเคพี่น้องนี่ยกับจะไปลงหนะเลยขี่รถลงไปจองพันอยู่หน้าเนาะน ขงิโลร่งหน้าสิหนอร่องเอเขาไปส่งเพื่อนจะส่งเอาเวียดเพื่นหรอแตุ่กใกล้ปนแน้หรอกก่ะเพระมันช่งรักพี่นอะรักมึชงช่งรักสิห ะหมาะนี่ละรถกลายแโอเคพี่น้องกับมาหอนแล้วเนหมือนเตียงหน้าแล้วไปยังไงขึ้นจังก็โอเคพี่น้องก็มาหอนเลยนอนเลยมาทรงอยู่ทงหน้าพี่น้องกอ็ยังไทยอยู่นะขืน บจักนี่พี่ม,มาแล้วามี่ขกี่เขาดีสบายดีหางบ้เนี่บิงเออมันมันดินตาค่อยม่กี่เขาเขาเขายื้อให้หนะน้าหน้เด้อพี่เขาด้อยกันพี่น้อง คอยยอบเลยงัวจงไว้คอยตอนไงฮะตอนนี้บ่บ่ยังบ่นั่นแหล่เออไว้แม่หันป้งไว้ฮะน่าจะเข้ับ่ตัวไม่ตรง ต้นอีกล่ะหันหันต้นอีกเออพ่อทำนะพ่อเหรอเล่ออีกถึงแล้วแบ่งแล้วเหรองั้นไม่หามหันกี่บ่แบ่งต่อ่าเนี่ยเออเอาไว้กะทามนเหรอก็ออโอเคเนาะพี่นอก,ก,นกินข้าวเรียบห้อยเ้าอ บอวิทย์เบิกันลงไปท้ายหน้าอะไรพี่น้องเออก่ะคลิปนี้กับซิมี่เพียงสำนีเนาะจะได้กับยี่เรื่องฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้น้องที่ดาให้เด้กกดอดดสบายดีบาย